ตัดเลย มาเลยจ้า พี่น้องมา กินหมูสามชั้น ติดมันติดมันอันนี้พี่น้องเห็นก็จะกินทั้งสี่จ้า สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีสุขุสุขคนจ้า พบกับพบกับครัวกาฬสินธุ์ส่วนแซ่บพี่น้องจ้ามื้อนี้ข่อยพาคุณจะมากินหมูกระทะพี่น้องหมูกับเนื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้หมูสามชั้นจ้าอันนี้อ่า อ่า หมูติดมันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ตับค่ะ ผักข่อยก็เป็นผักแบบผักฝรั่งพี่น้องจ้าข่อยบ่ได้เป็นร้านไทยแต่ข่อยคิดอยากหมูกระทะข่อยหนาว บักอัน น้ำแข็งก็หนาวพี่น้องก็ได้ผักอันนี้ค่ะ ฝอยแครอทฝอยแล้วก็ อันบักบวบฝรั่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักซี่ผักซี่หอมก็ได้ผักอันเส้นอุด้งค่ะเส้นอุด้งเนาะค่ะเนาะแล้วก็แค่อ่าบรอกโคลีค่ะ สลัดข่อยหั่นฝอยพี่น้องจ้า น้ำจิ้มข่อยก็น้ำจิ้มอันนี้ค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ก็เพิ่มพริกเข้าไปความเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะ หมูสามชั้นจ้า เด้อพี่น้องเป็นจังไดจ้าเสียง ของข่อยก็สิใส่ ซอสจักหน่อยค่ะฝรั่งบ่ใส่ซอสนะคะโอ้ควันพี่น้องเอ้ย อันนี้ตับพี่น้อง ตับงัวน้อย จุ่มสิจ้ะ จุ่มจุ่มจุ่ม ไม่ได้นั่งกินในครัวเลยพี่น้อง อากาศมันเป็นใจไหมจ้ะหนาวเนาะกินแก้หนาว ขนใหม่มาเมื่อยพร้อมพี่น้องจ้ะ ข่อยไปขนใหม่ <laughs> ขนใหม่ที่ตัดออกแล้วจ้ะ จุ่มพ่ออันสุกๆลวกๆเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ อืม แซ่บบ่จ้ะ ติดมันเหรอ กินแซ่บกินนัวเก่าแล้วพี่น้องจ๋าข่อย อันนี้แครอทฮอนฟอยพี่น้อง อืม แบบ บรอกโคลีค่ะในหม้อ ที่หอม เส้นอุด้งจ้ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อ อืมพี่น้องคะแซ่บบ่พี่น้องพี่แต่มันเลยพี่น้องโอ้ยเป็นน้ำจิ้มเนาะจ้ะเนาะอืมแซ่บหลายมันย่างพี่น้องย่างชิ้นใหญ่ๆเนี่ยจ้ะมันสะใจเลยก็ตัดกินนะจ๊ะเนาะไฟขึ้นบ่แผ่นใหญ่ๆจ้ะจิ้มน้ำจิ้มบัดมาเด้อจ้ะพี่น้องกินแก้หนาวข่อยอืมอืมชอบเขากับพ่อกับย่าค่ะกินผู้เดียวในครัวไม่ไปกินน้ำข่อยนะไม่ไปขึ้นยาน้ำข่อยตับลวกเอาลวกพอลวกลวกสุกๆค่ะพี่น้องโอ้อร่อยมากใส่ผักซี่หอมนำจ้ะหมูสามชั้นสุกแล้ว ตัดเลยโอ้ยหอนๆพี่น้องเฮ้ยคักเถอะจ้ะมาเลยจ้าแซ่บป่ะพี่น้องมาค่ะอืมพี่น้องมากินหมูสามชั้นติดมันติดมันนี่อร่อยเด้อพี่น้องเนาะกินกับอันนี้พี่น้องเห็นก็เจ้ากินทั้งสี่จ้าอืมอืม <laughs> สีหอมผักสุกแล้วผักแครอทว่าบรอกโคลีค่ะลวกกินผักแบบเนาะครับพายลงหน่อยพี่น้องอืมอืมจ้ะ น้ำใส่บ่ อืม กินมันสิมีแห้งท้องเนาะพี่น้องมันร้อนเนาะ อากาศเย็นๆเนาะจ้ะเนาะ อืม <laughs> ครั้งแรกเนาะพี่น้อง กินหมูกระทะโชว์ <laughs> อืม อยากกินผู้เดียวซั่นดอกอืม อันนี้ตับย่างอะเนาะ ตับย่าง จิ้มน้ำจิ้มมัน อืม อืม สดมันเสือ คือรสฮอนฟัว อืม อืม สดน้ำ น้ำซุป อืม โอ้ยมีแห้งไปหนังสดน้ำซุป อืมน้ำซุปข่อยก็ใส่ ใส่แต่หมูติดมันพี่น้อง มาจ้ะ นั่งโต๊ะใหญ่อันนี้บะ บักบวบย่างค่ะ ฮ้อนๆเลยพี่น้อง เอาใส่เบิดพี่น้อง ที่กินตัดไฟทีเดียวนะคะเนาะ จานบักใหญ่ กินไปคนเดียว เฮ้อเฮ้อนี่ตับเอาลง ตับเอาลวกพี่น้อง เพิ่มความอ้วนนำข่อยพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มหลายๆจ้ะมันแซ่บ ข้าวเพิ่มพี่น้อง มา อืม ตับลวกค่ะ ตักลวกแบบ พอมี หามๆบ่สุกหลายจ้ะ กินผักเลยจ้ะ อืม ตับ น้ำจิ้มแบบ มัน อืม บวบ บวบย่าง เอาสุกสุดท้ายเลยจ้ะพี่น้องจ้าเหลือตอนหนึ่งค่ะ นี่ บ่เหลือไว้จักตอนเนาะค่ะพี่น้องลวก ย่างกินเบิดโลดจ้ะเมื่อยอีหลีจ้ะมื้อนี้ใส่แฮงหลาย ข้อยขนไม้ไปถิ่มแหมจ้ะตัดแล้วก็ขนไปถิ่ม อันนี้ย่างแล้วค่ะมากิน กินต่อกันพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ กินหมูกระทะหมูย่างนำข้อย หมูอีหลีจ้าบ่แม่นเนื้อมีแต่ตับจ้ะเป็นเนื้อ อืม แต่ว่าแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ ใส่น้ำจิ้มน่ะเนาะ เรามาใส่ อืมสามชั้นเนาะ อืมอร่อย เอาขอตัวอย่างก่อน ผักมันน้อยพี่น้อง <laughs> มา พอดีสุกค่ะ นี่ มันค่ะมันหมูมันหมู ว้าว สลัดก็ลงข้างล่างนะพี่น้องนะ อืม สิจ้า อืม เลือด หกเจ็ด อืมบักบวบ สระผมพี่น้องเอ้ยสระผมแล้วมากินบาร์บีคิวค่ะ เหม็นตะบัดเนาะ <laughs> อืม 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 ย่างแห้งหลายบ่แซ่บพี่น้อง อืม <laughs> อืม คลิปยาวแน่นอนพี่น้องเอ้ย อืม แล้วสามตอนจ้ะ สามตอนใหญ่ๆจิ้มไก่เบิดล่ะพี่น้องบ่ดีกับน้ำจิ้มล่ะจ้ะ อืม แล้วพี่น้องจ๋าข่อยอิ่มแล้วจ้า แต่ว่าข่อยสิเล็มมันเบิดแล้วพี่น้องเด้อเพราะว่าคลิปวิดีโอเนี้ย ผักแล้วก็เหลือหน่อยนึงพี่น้องใครเขาว่าจะกินก็บ่ได้กินดอกจ้ะ อิ่ม อันเนื้อที่ใส่ก็เบิดจานจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า โดนๆข่อยกินจ้ะ กินผู้เดียวกินแบบจุกเลยจ้ะพี่น้องอืมมีไผกินนำข่อยจ้ะผู้เดียวได้กินผู้เดียวค่ะ บ่แม่นว่าแอบมากินผู้เดียวเด้อจ้ะ เขาจะว่ากินน้ำก็กินผู้เดียวจ้ะคิดอยากไหมจ้ะเนาะ มักคลิปนี้เนาะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์นี้เด้อจ้า กดกระดิ่งนำจ้าจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวกาฬสินธุ์จ้า ฝนตกจ้าพี่น้องเอ้ยตกคักตกแน่ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนจ้าสวัสดีจ้า